อันนี้ผมก็เตือนนะครับเพื่อนผมตลอดว่า ต้องระวังตอนนี้คุณไม่ใช่อนุทินชาญวีรกูลแล้วนะคุณคือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขชาญวีรกูลนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยเพื่อนๆใน Facebook และโซเชียลมีเดีย วันนี้แน่นอนนะครับ ข่าวฮอตของประเทศไทย อาจจะไม่ตรง 100% กับโคโรนาไวรัสนะ แต่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโคโรนาไวรัสก็คือ การแถลงข่าวของท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล ก่อนอื่นนะครับผมต้องสารภาพตรงนี้ก่อนนะ ก่อนที่เราพูดกันต่อนะ คนที่จะเป็นเพื่อนผมครับผมนับว่าเขาเป็นเพื่อนผมหลายคนก็รู้กันนะครับ ว่าคุณอนุทินกับผมเนี่ยสนิทกัน แล้วหลายคนก็จะบอกว่าแหมคุณอนุทินทำไรนี่ไม่เคยผิดเลยนะ คุณทอมป้องกันตลอดอวยตลอด ผมไม่เถียงครับเขาเป็นเพื่อนผม แล้วผมเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเพื่อนครับ คนที่ดีกับผมผมก็จะดีกับเขา คุณอนุทินกับผมเป็นเพื่อนกันมาหลายปีนะครับ แต่เพื่อให้ทราบกันนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ในพรรคภูมิใจไทย ผมไม่เคยมีธุรกิจสักบาทสักสตางค์เลยที่เกี่ยวกับคุณอนุทิน เราเป็นเพื่อนกันเพราะเราให้เกียรติกันต่อกันเพราะผมเห็นความสามารถของสุภาพบุรุษคนนี้ และความเสียสละที่เขาทำให้กับสังคมนะครับหลายๆอย่าง งั้นใช่ครับผมเป็นเพื่อนเขา แต่ก็หมายความว่าเวลาเขา มีการผิดพลาดขึ้นมานะผมจะไม่มาคอมเมนต์นะครับ ก็สิ่งแรกที่ต้องบอกเลยนะการแถลงข่าวของคุณอนุทินวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง หมอนะครับ ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมว่าเป็นการผิดพลาดนะครับ แต่ที่นี้บอกนะครับเป็นการผิดพลาดนะครับไม่ใช่ของ professional นักการเมืองอ่ะ คุณอนุทินเขาไม่ได้เป็น professional นักการเมืองนะเขาเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่อาสาสมัครเข้ามาช่วยประเทศชาติ นะครับแล้วเขาก็ได้ไปคุยกับนักข่าวนะครับแถลงนักข่าว แล้วอย่างที่ทราบกันนะครับก็มีการโจมตีเข้ามาเยอะว่าคุณอนุทินไปบอกว่า ทำไมหมอนะครับในกระทรวงสาธารณสุขบางคนเนี่ยไม่ดูแลตัวเอง นะครับไม่ดูแลตัวเองแล้วก็ไปติดเชื้อมา โดยจริงๆแล้วเนี่ยหมอในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เป็น example ที่ดีสำหรับประชาชน นะครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็คุณอนุทินเขาได้รายงานมาจากท่านปลัดนะครับกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีหมอของกระทรวง3คน อาจจะติดโรคโควิด แต่ไม่ได้ติดมาจากการทำงานกับ คนที่เข้ามารักษาตัว แต่ไปติดจากการไปข้างนอกนะครับอนุทินเขาเลยทางรัฐมนตรีอนุทินก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นด้วย เขาว่ามันไม่เหมาะสมนะครับที่ หมอของกระทรวงเนี่ยนะครับจะไม่เป็น example ที่ดีให้กับประชาชนนะครับนี่คือสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ความหมายแต่การสื่อออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาไปโทษหมอนะ อันนี้ผมก็เตือนนะครับเพื่อนผมตลอดว่า ต้องระวังตอนนี้คุณไม่ใช่อนุทินชาญวีรกูลแล้วนะคุณคือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขชาญวีรกูลนะครับ โดยที่เราพูดอะไรออกมาเนี่ยนะครับสื่อหรือคนฟังเนี่ย เขาก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับในการที่เราพูดออกมา แต่อย่างที่บอกนะครับ ผม พูดจากความรู้สึกอย่างแท้จริงนะครับผมรู้เจตนาของอนุทินดี นะครับเพราะอนุทินไม่ใช่เป็นคนที่จะมาต่อว่านะครับ คนที่ร่วมงานกับเขาเลยเขาพูดกับผมตลอดนะแล้วหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้แล้วผมก็ได้โอกาสนะคุยโทรศัพท์กันนานนะกับท่านรัฐมนตรีนะก็โทรมาคุยอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านอนุทินเขาก็อธิบายให้ผมฟังนะเพราะว่าโอเคก็เข้าใจนะ แต่อันนี้บอกนะต้องระวังเพราะเจตนาคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมเชื่อเขาบอกผมไม่ได้มีเจตนาเลย นะครับผมเป็นคนที่ให้กำลังใจหมอพยาบาลแล้วก็ผู้ร่วมงานที่กระทรวงสาธารณสุขทุกคน นะครับทอมรู้ไหมว่า ผมเนี่ยออกไปหานะชุดฉุกเฉินเนี่ย นะครับให้กับกลุ่มหมอแพทย์เนี่ยหน้ากากเนี่ย นะครับอาทิตย์นี้ที่เดียวได้มัน1,600,000 ชิ้นนะ นี่คือหน้าที่ของรัฐมนตรี นะครับคือไม่ได้ไปยุ่งกับการทำงานของคณะแพทย์นะแต่หา สิ่งที่เขาต้องการมาให้เขาให้ได้ ผมว่าผมทำงานนี้เนี่ยเต็มที่นะจะเป็นชุดจะเป็นหน้ากากจะเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย นะครับผมก็พยายามทำให้เต็มที่แล้ววันนี้ก็ได้มีอีก1,600,000 ชิ้นนะครับ แล้ววันนี้นะครับเลขประเทศไทยมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะทอมนะแต่ อันนี้ผมก็ชมนะเขาพูดนะวีรบุรุษของเรานะพวกที่ออกไปอาสาสมัครเนี่ย ที่ทำให้ เลขของคนตายเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะ เขาก็บอกนะว่าเขาเข้าใจว่าการพูดออกไปวันนี้มัน มีการผิดพลาดในการสื่อแต่เขาบอกกับผมตรงๆนะในการโทรศัพท์วันนี้บอกว่า เฮ้ย อัวมัน พูดไม่ค่อยเก่งนะไม่ได้ถูกฝึกมาพูดนะ แต่ก็พูดด้วยความจริงใจ แล้ววันนี้สิ่งที่พูดออกไปก็คือว่าเพียงบอกว่า เป็นห่วงเป็นใยว่าเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิด ว่าหมอของเราเนี่ยไปติดโรคโควิดมาจากการที่ไป อะไรนะไม่มี social distancing เนี่ยเขาก็เพียงหมายความอย่างนั้นนะ โดยที่เขาไม่เคยมีเจตนาที่จะ ต่อว่านะครับคนที่อยู่ใน ข้างหน้าแถวหน้านะในการรักษาโรคพวกเรานะครับ คุณทอมโอยเพื่อนอีกแล้วเพื่อนทำไม่เคยอะไรผิดเลยไม่ใช่ครับผมพยายามที่จะมาสื่อในสิ่งที่ ผมกับท่านรัฐมนตรีได้คุยกันวันนี้ แล้วให้ประชาชนเข้าใจประชาชนทุกคนตัดสินใจได้เองหมดเลยครับ ว่าจะคิดเห็นยังไงกับคนคนใดคนหนึ่งอันนี้ผมไม่เคยเถียงเลย แต่อย่างนั้นก็พยายามฟังนะครับสิ่งที่เขาพยายาม หรือเจตนาที่เขาอยากพูดออกมานะครับ ผมยืนยันได้ครับคุณอนุทินเป็นคนที่จิตใจดีนะครับเรื่องทำ อวัยวะนะครับเพื่อจะมา เวลาคนเสียแล้วก็เอามาให้กับร่างกายคนอื่นเนี่ยนะครับหรือการที่เขาบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้นะครับเต็มไปหมดนะ ผมไม่ได้มา defend เพื่อนผมครับวันนี้ผมพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าเจตนาเขาคืออะไรหลังจากเราสองคนได้มีการคุยกันส่วนตัวนะ ก็ผมก็บอกท่านรัฐมนตรีไปนะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า สิ่งที่คุณหมายความกับสิ่งที่ฟังออกไปเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ตรงกัน ชัดเจนมากกว่านี้ไม่ตรงกันนะ ก็ให้แต่ละคนพิจารณานะ ก็ผมก็บอกคุณอนุทินไปนะว่า จะคิดมากคิดน้อยคิดเล็กคิดอะไรเนี่ยไม่ประโยชน์แล้วตอนนี้ สิ่งเดียวที่จะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า เจตนาของคุณอนุทินการทำงานคุณอนุทินยังไงก็คือว่า ควบคุมโรควันนี้ให้ได้นะครับอย่างที่ทำได้อยู่วันนี้นะ อย่าให้มันไปไกลกว่านี้นะครับทุกคนก็ต้องช่วยกันนะ ให้เขาทำงานนะครับให้เขาทำงานนะเขาจะทำงานกันเต็มที่ให้พวกเรานะ อย่างที่ผมบอกนะในภาวะเนี่ยมันคงไม่มีใครทำอะไรได้พอใจกับทุกคนนะครับ ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ นะอย่างที่ผมบอกนะผมก็พูดตลอดเวลาว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยฝ่ายเดียวกับรัฐบาลนี้นะ แต่ผมก็ยังพูดตลอดนะว่ามันไม่ใช่เวลาที่ผมจะมานั่งด่าท่านประยุทธ์นะท่านนู่นท่านนี่นะครับ ทุกคนมันก็ ทำงานกันหนักนะ ก็ฝากหน่อยนะครับคนไทยครับไม่ต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดนะแล้วก็หวังว่าจะไม่ unfriend ผมกันเยอะเลยนะ ผมรักนับถือและให้เกียรติกับทุกคน หวังว่าทุกคนนะครับก็จะ รักนับถือแล้วก็ให้เกียรติผมนะครับตามกับที่เราให้กันต่อกันวันนี้ผมเพียงมาอธิบายนะครับในเจตนา สิ่งที่เพื่อนผมพูดออกมาเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อว่าใครเลย เขาไม่มีเจตนาเลยที่จะโจมตีวีรบุรุษทุกคนที่ออกไปช่วยประชาชนแต่เขาเพียงเน้นขึ้นมาแค่ว่า บางทีเนี่ยนะครับพวกหมอเองเนี่ยหรือพวกพยาบาลเนี่ยช่วยกรุณานะครับเป็น example ที่ดีระมัดระวัง อย่าไปติดเชื้อเพราะว่าถ้าพวกคุณติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับ ความหวังของประชาชนเนี่ยก็จะหายไปเพราะพวกคุณคือวีรบุรุษอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับ